สวัสดีครับผม พี่น้องพ้องเพื่อนทุกผู้ทุกคนครับ ท่านผู้ชมที่รักฮักแพง พ้อกันกับช่องพ่อใหญ่หลอดปอดป่องของเรานะพี่น้อง นี่หลอดผ้ามาเลาะวงหวยวงห้องหนองคลองบึงนี่พี่น้องนี่ธรรมชาติครับ ครับ มาก็เลยมาพ้อพ่อใหญ่เป็นกลางด่างอยู่ครับ มันก็จังติ่งด่างอยู่พ่อใหญ่ นี่ครับ พ่อใหญ่ง่อมง่อมอยู่ครับ พี่น้อง มันมากลางด่างครับ ผู้เฒ่าวิถีชีวิตของคนอีสานครับเฒ่ามากหากินของง่อมแง่มแง่มจังซี่แหละพี่น้อง ลูกบัวเต่าเขาบ่อุ่น หากินหาเลี้ยงเจ้าของไป ลูกเต้า คุมเล็กน้อยคุมมือก็จะคิดต่อซะครับ อันบ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง ครับ นี่แหละพี่น้อง
เห็นบอลได้ มีบอลถึงกับบาน
น้ำไม่ยาลาบหลายเลยพี่ใหญ่ระวังนะคุณ ถ้าน้ำไม่ยาลาบ อันบ่คาดคุณแล้วขึ้นไปทางคุณเนาะ นี่นะครับพ่อใหญ่เพิ่นมากลางด่างครับพี่น้อง ดึง มาเอามือมา เอามากุตุงมาซะก่อนก็ได้ ดึงพ่อใหญ่ขึ้นจากห้วยก่อนพี่น้อง เอามา
ขึ้นแล้ว น้ำมันจะน้ำมันจะหลัด โอ้ย
เกือบบ่ได้ใส่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ใส่เกือบบ่ได้แล้วเนี่ยเนาะ
เอ้ย ผมมันใส่เบ็ดปลารดผมใส่วูดเนี่ย
โอ้ยใส่ได้อยู่บ่
เอ้ยได้ตัวแต่ว่าอย่าเอาวูดดีมาเอาวูดแตกไหมย่ามเอาขึ้นโคกมันก็ไหลออกบอกมันแตกเบิด
ใครอยู่ติ
ครับ นี่แหละพี่น้อง ลำห้วย ครับลำห้วยไผ่พี่น้อง
จากไฟนี่ไปว่าท่าน
ครับนี่แหละพี่น้อง
จากไฟน้ำล้นมัน
เวียกผ้าพี่น้องมาเลาะเบิ่งสิครับ ว่าธรรมชาติ บ้านนอกบ้านนาเป็นยังไงพี่น้อง นี่ครับไปพี่น้องไปย่างไปเลาะเบิ่งครับบุญน้ำโตนฝายบึ้มบึ้มอยู่พี่น้อง
ว่าแม่น้ำสิบ่โตนฝายป่านนี้
โตนเพิ่นว่าโตนย่ำสิได้เกี่ยวเขาเนาะพ่อใหญ่เนาะ ตะกี้เพิ่นบ่มา นี่นะครับพี่น้อง ด่างมาจากปากกับพ่อใหญ่ สองอัน แต่ว่าด่างหลายอยู่ที่ ว่านผมไปใส่เบ็ดปลารดได้ประสูตร ซ้ำแขนนี่สองแม่บ่ คุณเลาะ ฝากคดพระยใสเป็นไหม ว่ามันปลาคอใหญ่ติดประสูตรมันแล่นดินแห้งเนาะ
มันจะมีตัวใหญ่
ครับ
บ่ได้เอาด่างใหญ่มาใส่ไว้
มันก็สิลงมาแตะไฟป่าเก่าก็บ่จักแล้ว
เพราะว่าเขาใส่ได้เลยป่าใหญ่
ครับ คุยไปกับพ่อใหญ่ไปจังซี่แหละพี่น้อง
เจ้าเห็นต้นอันนี้บ่
ต้นนี้ยังพี่
ฟ้าทะลายโจร
โอ้ หลายอยู่เฮือน
เต็มเลยไปนี่เต็มแต่นี่ไปฮอดนี่
อยู่เฮือนผมก็หลายเฮือนนี่คือจังซี่แหละอยู่หน้าบ้านเลยเด้
มาฮอดจะฟ้าทะลายโจรยังมาอยู่นี่หลาย
พูดอ่ะ
อยู่หันแม่นหมดเด้น่ะ
ครับ
ไปเข้าไป
พูดฟ้าทลายโจรพี่น้องพุ่น ดงโจรนี่ครับนี่ครับอย่าเขามาไก่เด้นี่ เขามาผู้เดียวเขาป่นเลยเด้ครับนี่
นี่แหละเขาเอาไปยา ประกาศว่าเป็นยาเป็นยาอยู่นี่
ครับพ่อใหญ่บ่ลกเอากวางอยู่
ฮะ
กวางอยู่หั่น
เพราะงั้นจะลกไป
เนี่ยพี่น้องมิตรฟ้าทลายโจรนี่ครับ
ลกแต่นี่เราไปทำนี่
พาพี่น้องเลาะเบิ่งธรรมชาติเลาะห้วยนี่แหละครับมื้อนี้ พ่อใหญ่เพิ่นก็มากลางด่างหาอยู่ให้กินพี่น้องพุ่นพี่น้อง น้ำต้นไฟบุ่มๆอยู่ครับ อยากสั่นจังหน่อยนะครับพี่น้องพ่อใหญ่หลอดบ่ได้เอาไม้กันสั่นมานำครับ ครับ ไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง ห้วยนี่ก็ห้วย ไฟ เฮ็ดคลิปที่แรกๆตั้งแต่ เริ่มต้นเฮ็ด YouTube แล้วครับ พ่อใหญ่เสน่ห์เพิ่นบอกต้นน้ำอยู่นี่แหละพี่น้อง
คือประมาณแหไง
แล้วท่านวานอยู่พ่อใหญ่ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายคลิปซะก่อนมื้อแลงเดี๋ยวไปโหลดลงไหม โหลดคลิปลง YouTube
ถืออย่างมาก
นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศฝายน้ำล้นครับนี่ น้ำต้นฝายครับ บรรยากาศน้ำห้วยน้ำห้องเลยพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง โอ้ระบองพ่อใหญ่ปีนขึ้นฟังมือหันพี่น้องอยู่ มาสิมาว่านแหนะครับพี่น้อง มีว่านแหทีกัน ตะวานมาวุ่นครับ ครับ นี่ครับพี่น้อง นาฝายนี่เลิกด้วยครับพี่น้อง มีประวัติ เด็กน้อยไม่ยิ่งมาตายอยู่นี่สองคนเลยพี่น้อง สุด เลิกพ่วมเลิกสุดมือแมคโครเลยพี่น้อง แม่หลอดเคยมาถ่ายแล้วครับคลิปต้นๆก็เคยบอกให้ฟังอยู่ ตายสองศพด้วยครับอยู่นี่ มาเล่นน้ำย่ำนี่นะครับพี่น้อง มาเล่นน้ำย่ำนี่ขี้ไข่น้ำจับน้ำปูนนี่นะครับ
เที่ยวมาตึกใหญ่อยู่นี่
ตกลงไปแล้วก็ขึ้นมาบ่ได้ครับพี่น้องมื่นเนาะ เลยขึ้นบ่ได้ครับ กองข้อกันตายแล้วพี่น้อง ครับบรรยากาศพี่น้อง
เห็นแต่พ่อใหญ่บั่นมาตึก พ่อใหญ่บั่นเที่ยวมาตึก
ตึกอันก็เที่ยวมาตึกอยู่พ่อใหญ่มันบ่ค่อยถือดอกบ่ฝนบ่ดีเนาะปีเนาะ
คันฝนย่ำ
อันฝนดีหัวปีนขึ้นไปหาเพหาหยังมันไข่อยู่นั่นแหละแม่นบ่ล่ะ
มันมาน้ำมาที่แรกกันพ่อใหญ่ มันได้เป็นภูขัง ถังสี พ่อใหญ่บั่นเพิ่นใช้เป็นหน้าเพิ่นอย่างนี้
มึงสิว่านมึงจักบาทอยู่หรอวะ
ปลามันแล่นอยู่
ครับ โอ้ยบ่มื้อเช้าสิมาแต่เช้าถ่ายเอาคลิปพ่อใหญ่ กู้ด่างบ่ พ่อใหญ่สิมากู้มื้อเช้าบ่
จักสิถือบ่ถือแล้ว
บ่ถือก็มาถ่ายเอาโลดแล้ว
มื้อเช้าพู้นแล้วเจ้าสิมา นั่นๆๆ ฟ้องปลา
สิว่านอยู่
พ่อใหญ่บั่นเพิ่นเที่ยวมาหยอด
นะครับพี่น้องโอ้ยพ่อใหญ่
ไปใส่
เปียวแหมาว่านนี่พ่อใหญ่เนี่ยพ่อใหญ่ถ่ายคลิปเนี่ยนะ
ด่างเสียอันนึงเลยใส่หนองบัว
บ่ คนเอา
คนเอาเนาะ
โอ้ผู้เอาก็เอาไว้ครับเนาะ
ใส่อยู่นั่น เอา
นี่ตึก
เขาว่าพ่อใหญ่ ด่างเจ้าบ่อยู่หั่นนะ เห็นถ้าถามเขาก็ยังว่าถามอยู่ มันไปแล้วจังถาม
นี่แต่ไม่ตำเมื่อวานนี่ดิป่าอยู่ในหน้าบ่มีห้อยคน มาหาป่าขวัญว่าซั่นป่าขวัญอยู่ไสไม่ตำว่าซั่นดอกมันบ่มีป่าขึ้นมาไข่จักเทื่อวะบัดเบิ่งคักๆโว้ยเขาไปนั่งไข่ซั่นแล้ว ขี่ในป่าเขาเนาะเป็นตาสั่งคักเด้คนเนาะ เว้าก็ อย่าบ่น่าเกลียดเนาะครับพี่น้องเนาะจังไดมันก็ได้เว้าออกคลิปแล้วล่ะครับ คนดีคนชั่วซุมื้อนี่แยกแยะบ่ได้ครับ คนชั่วหลายกว่าคนดีเด้พี่น้องซุมื้อนี่ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศครับนี่น้ำโตนบึ้มๆอยู่ครับนี่ บรรยากาศครับ ครับผมแค่นี้เนาะครับพี่น้องเนาะ มักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องพ่อใหญ่หลอดปอดป่องนะครับเด้อ พ่อใหญ่หลอดเฮ็ดคลิปออกมาเรื่อยๆจังซี่แหละครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง ลำห้วย ลำน้ำตามธรรมชาติซื่อครับ ครับผมแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ